ซื้อหนังสือวิธีการโกงออนไลน์สองเดือนแล้วหนังสือยังไม่ส่งมาเลย
คุณกล้ายิงขาเพื่อนเพื่อแลกกับเงินสิบล้านบาทหรือเปล่าครับ
โอ้แค่ขายเหรอครับไอ้ยิงหัวผมยังทำได้เลย
ผมที่บอกแม่ตอนสี่ทุ่มว่าพรุ่งนี้ต้องใช้ฟิวเจอร์บอร์ด
อะไรนะมึงว่ามาอีกทีสิไม่มีอะไรครับแม่แล้ววันนี้ผมก็เข้าใจว่าเพื่อนไม่ทิ้งกันเป็นยังไงโอ้ทำสบายเลยเพื่อนกูรอตรงนี้แหละกูไม่ทิ้งมึงอยู่แล้วโอ้ยจริงกูบ้าก็ได้กูขี้ไม่ออก
โอ้โห ปู่ของผมชอบโม้ว่าแกดำน้ำได้ห้านาทีตอนนี้ผ่านไปหกชั่วโมงแล้วแกแม่งของจริงว่ะ
โอ้โหปู่มึงแม่งโคตรสุดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูหาของในบ้านไม่เจอและสิ่งแรกที่กูทำคือ
ผมกำลังโชว์ความโรแมนติกโดยการบังแดดให้สาวอ๋อนี่จ้าเดี๋ยวจะร้อนนะพี่บังแดดให้
ขอบคุณค่ะพี่อับแต่ว่า
เออบางทีกูก็สงสัยว่ามึงได้อะไรจากการเรียนกลับไปบ้างหรือเปล่าเนี่ยเมื่อคุณเข้าห้องน้ำที่มีสายฉีดตูดต่อจากแม่ของคุณ
มันเรียกว่าห้องน้ำแห้งแม่ไม่ได้ฉีดให้เปียกทำเพื่อ
เมื่อคุณเจอพวกโม้มามั่วในเรื่องที่คุณนั้นรู้จริงโอ้ขนาดนั้นเลยเหรออืมจริงปะเนี่ย
มีหมอท่านหนึ่งได้กล่าวไว้
โอ้โหลึกซึ้งกินใจใครก็ได้แปลกูทีเหอะและนี่คือภาพที่เราพอจะเดาอนาคตออกได้โอ้โห มึงไม่ตายดีแน่จอยเมื่อผู้หญิงต่อยผมและผู้หญิงพูดว่า
นายต่อยฉันกลับไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันเป็นผู้หญิง
ผมที่สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศเอาไปแดกเมื่อภรรยาบอกว่าเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้เสร็จมาคุยกันหน่อยนะมีเรื่องจะถามผมกูก็จะรดน้ำไปตรงนี้แหละเอาให้แม่งท่วมโลกไปเลยอ่านหนังสือเตรียมสอบยังวะสอบแล้ววะกูทำแต่การบ้านเนี่ยการบ้านอะไรวะ ชิบหายแล้วเมื่อเพื่อนๆคุณเห็นผู้ชายเดินมา
มึงมึงผู้ชายมาไหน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 
โอ้ยลูกฮามีกูหมดแล้วไอ้ห่านี่
เพิ่งไปสักรูปแฟนมานี่อวดอวด
เออ เอ้ยมันไม่มีนี่หว่า
เออใช่กูไม่มีแฟน
อ้าวชิบหายเมื่ออาจารย์บอกว่าข้อสอบไม่ยากออกตรงๆไม่ซับซ้อนแต่ในข้อสอบหมาตัวนี้กำลังทำอะไรก็ยืนคอนั่งคอหมอบโอ้โหไม่ซับซ้อนเดี๋ยวกูช้อนหน้าแกงแม่งเหล่าตัวแม่ในวัยสี่สิบบวกกูที่อายุ สิบห้าถึงสามสิบ โอ้ยโลกแบบไม่ยุติธรรมเลยและนี่คือฉากจากอนิเมะเรื่องแกรนบู
ทำไมทุกคนมองเราแปลกๆวะไม่รู้สิเราก็ทำตัวปกตินี่
โอ้โหนี่มันไม่รู้จริงเหรอเนี่ยผมกำลังลดความอ้วนปกติกินพิซซ่าหกชิ้นตอนนี้ผมกินเหลือแค่สามชิ้นเท่านั้นเยี่ยมชาตินี้มันก็ลดไม่ได้และนี่คือข่าวสามมิติที่แท้จริง หน้าร้อนของคนไทยโอ้ยร้อนโว้ยหน้าฝนของคนไทยโอ้ยตกเหี้ยนักหนาในน้ำท่วมหมดแล้วหน้าหนาวของคนไทย
กูหนาว
มึงจะเอาอย่างไรกันแน่ คนเราไม่สามารถหายใจใต้น้ำได้
เอ้าอย่างไงอะ
ผมหลังสอบเสร็จโอ้ยไปหาอะไรแดกกันดีกว่า
บูเป็นไทยแล้วโว้ยไปเที่ยวกันดีกว่าเว้ย
สบายใจแล้ว ควายให้อะไรกับเรา
หนังกับเนื้อไงครับ
แล้วทำไมเธอเขียนว่าการบ้าน
อุ้ยมึงมึง
ว่า
ปลาพันอะไรวะ
ปลาดุกมึงลองลงไปจับดิ
มันจะกัดไหมอะมึง
ไม่กัดหรอกแต่มันแดกมึงเลยล่ะ
อยากรู้ไหมว่านิ้วนี้ไว้ทำอะไร
อุ้ยอยากรู้จังเลยค่ะ
ไอ้ทำอย่างนี้ไงลาก่อนนี่ก็สอกหมาเฮ้ย
หมดคาบเรียนแล้วทำไมอาจารย์ยังไม่ปล่อยล่ะครับนั่นแหละความลับของอาจารย์
กูจะสอนต่อไง
ผมเห็นเพื่อนเศร้าๆเลยถามเพื่อนด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นอะไรอะ
อ๋อเป็นคนสวย
โอ้โหเดี๋ยวกูตบไปลืมสวยเลยโตขึ้นอยากเป็นอะไรล่ะ
ราชาโจรสลัดครับ
โอ้โหโตขนาดนี้ยังพูดอะไรไร้สาระราชาโจรสลัดมีแค่ฉันเป็นคนเดียวเกินพอแล้วผมไม่ออกมือนะเจอเข้ามาได้เลยนี่คือความสุขมากๆอย่างหนึ่งในชีวิต
อ๋อมีความสุขจังเลยอ๋อฟินเออ
มันก็คือการอ่านหนังสือนั่นเอง นี่พวกมึงคิดไปไหนกันเนี่ยเฮ้ยเมื่อเธอทักมาโอ้โหรถคว่ำกูก็ยอมนะขอตอบก่อนนะเดี๋ยวหาว่ากูตอบช้าให้ผมส่งงานก่อนสอบผมเลยไม่เข้าสอบเพราะงานยังไม่เสร็จเออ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  สรุปความผิดกูใช่ไหมเนี่ยเมื่อ search คำว่าเธอคืออะไรใน Google เธอคือสิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในโลกมักจะอาศัยอยู่ในใจเรา
เมื่อมีการติดไฟบนต้นไม้ในช่วงเทศกาลนกที่กำลังนอนอยู่ในรัง
โอ้มันจ้าซะเหลือเกินพวกเราสัญญาว่าจะไม่ยอมจบง่ายๆจนกว่าครูจะเกษียณครับโอ้ยมานกมึงยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยโอ้ยกูยังติดอยู่อีกแปดตัวเอาละในที่สุดก็วันศุกร์สักทีนะกระพริบตาจริงเที่ยววันจันทร์เหรอเนี่ยอ๋ออันนี้คือกระดูกสันหลังของคุณนะครับเอาไอ้หมอมึงเอามาเล่นทำไมมึงใส่กลับเข้าไปในนี้เลยนะเว้ยตัวอย่างเว้ยไหนดูสิกำหนดการส่งงานเมื่อไหร่อ๋อเมื่อวาน เยี่ยมไปเลยเอางานมาลอกซะดีเจอรี่เออเออเป็นไรอะมึง
กูยังไม่เสร็จอ่ะ
โอ้เพื่อนเราทำไงดีอะ
ยอมโดนตีไปแล้วกัน
เมื่อแม่ล้างจานอยู่แล้วคุณค่อยๆเอาจานมาให้แม่ล้างเพิ่มไม่วางมาทีเดียววะ
ขอโทษครับแม่
อันนี้จะทำได้ อันนี้ฉันก็ทำได้ไม่ยากเลย อันนี้กูทำไม่ได้
อ่าเช้าได้สดใสอ่ะไปกดโทรศัพท์หน่อย
กูไม่ได้เสียปากเป็นไรตายมาล่ะ
เป็นแค่คนคุยครับ
โอเคขึ้นสวรรค์ได้มึงเจ็บมาเยอะเลยไอ้หนูเอ้ย
สั่งมือถือมาใหม่แต่มันเป็นแบบนี้ไม่ทราบว่าปกติหรือเปล่าครับ
โอ้โหปกติมึงอะปกติหรือเปล่าสมองสมองอะโอ้ยนี่คือโชว์จระเข้ที่ปลอดภัยและใครๆก็ทำตามได้จุ๊บหัวไปหนึ่งทีนี่จะเอาหัวล่อตายปากก็จะทำได้
บริษัทเราทำงานแบบครอบครัวครับ
ไม่เชื่ออ่ะงั้นมึงดูนี่พนักงานบริษัทกูเป็นไงล่ะหมาทุกเวอร์ชันเลยผู้ป่วยอัลไซเมอร์เริ่มลอยขึ้นฟ้าเพราะลืมเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก
โอ้
ได้เหรอวะณภัตตาคารแห่งหนึ่งอาหารแย่มากเลยให้หมาทำได้ไงเนี่ย
โอ้จากคนอยู่ดีๆกูกลายเป็นหมาเลยแม่งเอ้ย
แม่อยากเห็นแฟนของลูกจังเลย เหมือนกันแม่ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน
ภารกิจของนายคือย้อนเวลากลับไปและหยุดทุกอย่างก่อนที่ความเจริญจะทำลายมนุษยชาติได้ครับกูว่ามึงทำสำเร็จแล้วล่ะเมื่อคุณผิดหวังจากคนที่ชอบและให้คำปรึกษาเพื่อนเมื่อเพื่อนทะเลาะกับแฟนตอนนี้มันคืนดีกับแฟนแล้วและนี่คือคุณตอนนี้กูเก็บครบเลยเป็นทั้งนกเป็นทั้งหมาในเวลาเดียวกันเมื่อผมเอาสเต็ปซิลมาโรงเรียนเพื่อนในห้อง
แค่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 
ห้ามีเงินห้าล้านเป็นของตัวเองก็ไม่เห็นจะยากสักเท่าไหร่นี่
นี่เป็นไงห้าล้านนับศูนย์นี่มันไม่ห้าล้านยังไงเอาปากกามาวงกูที่กำลังตั้งใจทำงานบ้านแล้วแม่เลยมาบอกว่า
ลูกทำงานบ้านด้วยนะ
สาบานแม่ไม่เห็นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
นักวิทยาศาสตร์สร้างสายรัดข้อมือแปลงอารมณ์ทางเพศของผู้ใส่ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้
กูกูกลายเป็นเทพเจ้าสายฟ้าเลยแม่งเอ้ย
เมื่อคุณบอกแฟนคุณว่าลิปสติกที่คุณซื้อมาเหมือนกับจูหมาเลย
มึงว่ายังไงนะพูดอีกทีสิ
เมื่อคุณไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่เลี้ยงหมาแล้วเพื่อนบอกว่าเข้ามาได้เลยหมาบ้านกูไม่กัด
โอ้โหมันไม่กัดเนี่ยมันแดกกูทั้งตัวเลยเนี่ย
กลับบ้านเร็วลูกพ่อซื้อรถคันใหม่มาให้พ่อ
โอ้ขอบคุณครับแม่ทำอาหารที่ลูกชอบนะคืนนี้รีบกลับมากินนะ
โอ้ยผมจะรีบกลับไปเลยฮะ
มึงไม่ต้องกลับมาพ่อแม่เจอกัญชาในกระเป๋ามึงแล้วชิบหายล่อซื้อนี่หว่า
อ้าว เมื่อคุณดูรูปที่ลงไว้เมื่อแปดปีที่แล้วเทียบกับตัวเองตอนนี้
เออเออกูเอารูปใครมาลงวะเมื่อผมทำโจทย์เลขแปดบวกแปดบวกแปดเท่ากับไส้กรอกไส้กรอกเดี๋ยวกูสอกหน้ามึงเลยใครสอนมึงเนี่ยประกาศด่วนรถขนศพแหกโค้งตกข้างทางแต่โชคดีผู้ตายหนีออกมาได้ก่อนเออดีแล้วตกใจนึกว่าจะมีคนเป็นอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเพื่อน เมื่อถึงรอบวันแจ้งยอดบัตรเครดิต
แหกตาดูซิที่มึงใช้ไปที่มึงรูดไปอะ
ไม่ดู ไม่เอาไม่เมื่อคนคุยพิมพ์มาแค่คำว่าเธอเพียงคำเดียว
โอ้ชิบหายแล้วมึงมีเรื่องอะไรกันแน่วะเนี่ยเฮ้ย
เห็นนี่ไหมครับถ้าจะทักมาแล้วลบ
ไม่ต้องทักก็ได้สัตว์มันคาใจตำรวจยิงผู้ร้ายหมอรักษาผู้ร้ายจนหายดีจากนั้นศาลตัดสินให้ประหารชีวิตผู้ร้ายหมอมึงให้กูรักษามันเพื่ออะไรวะไหนดูสิตอนนี้เรามีเพื่อนสนิทที่ดีกี่คนนะโอ้ลืมไปไม่มีเลยนี่หว่ามานั่งดูทำไมวะและนี่คือขั้นตอนการทำมาม่าผัดไข่ที่ถูกต้องอย่างแรกเตรียมวัตถุดิบอย่างที่สองเอามาม่าลงไปต้มอย่างที่สามก็ทอดไข่อย่างที่สี่ก็ผัดรวมกันเฮ้ยโอ้ยแน่มึงชนกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ขอโทษขอโทษ
เมื่อต้องเรียนออนไลน์ตอนแปดโมงตื่นขึ้นมา
เจ็ดโมงสามสิบห้าอย่างนั้นเหรอเฮ้ยกระพริบตาทีนึง
อ้าวยี่สิบโมงยี่สิบสองและนี่คือหน้าปกพี่นาคภาคสาม และนี่คือพี่นาคภาคสี่กูรู้เลยไม่ต้องมีพระเรามีสไปเดอร์แมนก็พอ
โอ้โห
แย่ครับถ่ายรูปพรีเวดดิ้งอยู่กับภรรยาแท้ๆยังปล่อยให้คนอื่นมาดูดคอแบบนี้
เฮ้ยแย่ว่ะไหนดูดูรูปหน่อยได้ไหนยังไงเนี่ย ไหนไหนอะ โอ้โหนี่ไม่ได้ดูดธรรมดาแม่งดูดเลือดด้วยเลยเนี่ยโอ้โหวันเรียน
โหจานกูไม่ใช่ทศกัณฐ์นะกูมีอยู่สองมือเนี่ย
ตอนประเมินครูมือเศษกูละทีเนี้ย
ว่าแต่หนูอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเอ็ดจ้าพี่อะอ๋อสิบสี่ฮะ
โอ้ยเด็กเวน